บ้านนาจาน ตำบลระเว อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางจากอำเภอ มาบ้านนาจาน สิบสาม กิโลเมตร เดิมทีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า บ้านนาจานตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนาจานปัจจุบัน ราว สอง กิโลเมตร พระอาจารย์กรรมฐานได้ตกลงกับนายฮ้อยรุน การที่มาตั้งบ้านอยู่ที่นี่คงไม่มีความเจริญอะไรเกิดขึ้น เพราะทำเลบ้านเป็นเนินสูงขวางตะวัน จึงได้ตกลงอพยพบ้านไปตั้งที่อื่น จึงได้พากันอพยพมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ราว สอง กิโลเมตร แล้วจึงพิจารณาดูสถานที่ตั้งว่าจะตั้งบ้านตั้งวัดตั้งโรงเรียนได้หรือไม่ เมื่อพิจารณาดูแล้วพร้อมกันทั้งสองฝ่าย จึงได้ตั้งบ้านใหม่ตรงจุดนี้ พระอาจารย์กรรมฐานกลับนายฮ้อยรุนจึงพากันตั้งชื่อบ้านใหม่ว่า บ้านนาจานจนถึงปัจจุบัน ส่วนประวัติของนายฮ้อยรุน เป็นคนมีฐานะดีมาก เกิดในตระกูลคหบดี มาจากสายเจ้าเมืองนครจำปาสัก เป็นพ่อค้าใหญ่ร่ำรวยมาก ส่วนภรรยาของท่านชื่อหม่อมทา เป็นตระกูลเชื้อเจ้าใหญ่โตในครั้งนั้น นายฮ้อยรุนกับภรรยามีบุตรด้วยกันสี่คน พระอาจารย์กรรมฐานกับนายฮ้อยรุน ได้สร้างวัดอีกครั้งเป็นครั้งที่สองในปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด พร้อมทั้งตั้งบ้านนาจารครั้งที่สอง ได้รับอนุญาตให้สร้างวัด เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด มีเนื้อที่รวม แปด ไร่ สาม งาน แปดสิบสอง วา